อี พี หนึ่ง อาจารย์ปริวัติองค์สุรี
ครับ
เราพาดหัวสิ่งที่แกพูดยาวๆหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราบอกว่าคอเลสเตอรอลสูงเนี่ยมีไปเลย
อ่า
เพราะอะไรคอเลสเตอรอลสูงเนี่ยอายุยืน
อ่า อืม
คุณหมอเชื่อเรื่องนี้หรือไม่อย่างไร fact check กันหน่อยฮะ
ก็เอาอย่างนี้ก่อนเรื่องของคอเลสเตอรอลเนี่ย หลายคนเนี่ยที่เขาปล่อยให้คอเลสเตอรอลสูงเนี่ยเขาเพราะว่าเขาไปทานอาหารแบบหนึ่ง
อืม
อ่าที่เรียกว่า ketogenic diet
อ่าถูกต้อง
อ่าเราก็มองว่า ketogenic diet เนี่ยทำให้สุขภาพดีหรืออายุยืนยาว
ปัจจุบันต้องออกตัวก่อนอาจารย์ปริวัติมาที่
อืม
เค ซี ดี
อ่า
คือเอา Ketogenic Diet มา balance กับ Carnivorous Diet หรือ Carnivore ที่เรียกว่ากินกินแต่สัตว์น่ะกินแต่โปรตีนไขมันน่ะอ่าแต่ว่ามีผักด้วยในในเขาเรียกว่าในส่วนที่จำเป็น
อ่า ครับ ครับ อ่าอ่า ครับ อ่า
อ่า
ผมกำลังจะบอกอย่างนี้ว่า ไม่มี diet ชนิดใดชนิดหนึ่ง ที่เหมาะกับคนใดคนหนึ่ง ตลอดทั้งช่วงชีวิตของเขา
อืม
แปลว่าบางช่วงเราอาจจะเหมาะกับอาหารประเภทนี้
อืม
บางช่วงเราอาจจะเหมาะกับอาหารประเภทนี้แต่ว่าไม่ว่าคุณจะเลือกทานอาหารอะไร
อืม อืม
อันที่หนึ่งคุณต้องรู้ว่าคุณทานเพราะคุณหวังผลอะไร
อืมอืม
อ่า อันที่สองต้องรู้ว่าผลข้างเคียงจากการทานอาหารแบบนี้มันจะเกิดผลลัพธ์อะไรกับร่างกายที่เราต้องระวังบ้าง
อืม
อ่า อย่างเช่น ketogenic diet ผมก็ไม่ได้คัดค้านว่ามันไม่ดี
อืม อืม
แต่ว่า ketogenic diet เนี่ยดีกับคนอันแรกเลยลดน้ำหนัก
อืม
ใครอยากจะลดน้ำหนักเนี่ย ketogenic diet เนี่ยเร็วสุดเลย
ถูกต้องเร็วมากๆเพราะว่าร่างกาย
อ่า อันที่สองใช่
thank you ภายใน สิบ วันแรกเลย
อ่าใช่
ขอบคุณมากเลยที่หยุดน้ำตาลเลิกกินหวานได้อันนี้ร่างกาย
ครับ
thank you คุณหมอก็เชื่อเรื่องนี้ใช่ไหม
อ่า อ่าใช่
ว่าร่างกายมีปฏิกิริยาทันทีแล้วหยุดหวานน่ะ
ใช่ใช่ อันนี้แน่นอนนะฮะ
อืม อืม
อันที่สองก็คือว่า ketogenic diet เนี่ยอาจจะเหมาะกับคนไข้สมองบางประเภทบางประเภท
ครับ
นะครับ ฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าอันไหนมันดีกับเรายังไง เราก็จะใช้อันนั้นให้ตรง อ่ะ ข้อเสียหรือข้อควรระวังนะ
อืม อืม
ketogenic diet เนี่ยแทบจะไม่ทานผักถูกไหมครับ
อ่าเดิมเป็นแบบนั้นอ่า
อ่า แต่แบบ advance ใหม่แบบปรับปรุงใหม่มีบ้าง
อ่า
อยากจะบอกบอกว่าต้องเข้าใจ <coughs> ความเสี่ยง
อืม
นะบางคนก็อาจจะความรู้ไม่ถูกก็ต้องเอ่อความรู้ผิดก็ได้
อืม
เอาไปใช้ผิดวิธีก็มี
ใช่
หรือว่าแม้กระทั่งแบบทำแบบถูกๆเลยก็ตามเนี่ย สิ่งที่เราต้องดูเนี่ยคือผมกังวลเรื่องหนึ่ง gut microbiome จุลชีพที่อยู่ในลำไส้
อ่า
นะ มีหลายงานศึกษาเลยว่าถ้าไม่ทานผักไม่ทานไฟเบอร์ ไม่ทานพรีไบโอติกเลยเนี่ย
อืมอืม
จุลชีพที่อยู่ในลำไส้สายพันธุ์ความหลากหลายมันจะน้อยลงแล้วสายพันธุ์ที่มันไม่ดีก็จะเพิ่มขึ้น
อ่าเข้าใจ อ่า
นะ อันที่สอง
แต่ในเคซีดี มีนะเราทานสิ่งที่เรียกว่าอ่าคีเฟอร์อ่าคีเฟอร์ทานเพราะว่าก็คือโปรไบโอติกใช่ไหมแล้วเราก็มีพรีไบโอติก
อ่า อ่าครับ ครับ แบบหนึ่ง อ่าอ่า
เมื่อก่อนก็มีการเอากล้วยหอมดิบเอาไปบดบดอ่าเป็นผงแล้วมาเติมกับโยเกิร์ตจืดอ่าอันนี้ก็ทานได้ก็เป็นพรีไบโอติกอีกชนิดหนึ่ง
ครับ ครับ อ่า อ่า ครับ
ล่าสุดเราเพิ่งสัมภาษณ์ไปก็เป็นเรื่องของการสกัดจากยางพารา
อืม อืมอืม
ก็ได้พรีไบโอติกอีกชนิดหนึ่งซึ่งก็สร้างความหลากหลายได้เหมือนกัน
ครับ อ่า